สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
นีน่าค่ะ
ไม่ค่ะ
กวางค่ะ
ทั้ง3คนเรียนอยู่คณะ
วิศวะ AI ค่ะ
วิศวะ AI
อนาคตอยากทำอาชีพอะไรครับ
Data N ค่ะ
อธิบายให้ฟังหน่อย
การจัดการข้อมูลอะค่ะ แบบพวก Big Data
ก็อยากทำ Data End แล้วก็ Data Science
Data Science เป็นไงลูก
ก็เหมือนกันค่ะแบบจัดการข้อมูลคล้ายๆกับ Data End
ทำงานเกี่ยวกับวิศวะ AI ค่ะ ก็เหมือนกับคนที่แบบว่าเขียนโปรแกรมสร้าง AI ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฐานเงินเดือนในปัจจุบันน่ะเราคิดว่าต้องควรเท่าไหร่
ถ้าจบใหม่ก็ประมาณ 25,000
กับค่าครองชีพตอนนี้
ก็มันก็ไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็25,000
ประมาณ 25,000
30,000
คิดว่า30,000
สมมุติว่าเราจบมาแล้วเราไม่ได้ทำอาชีพตามฝัน
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าต้องดีกว่า AI
ถ้าเงินเดือนสูงกว่าก็โอเคค่ะ
คิดเห็นอย่างไรบ้างถ้าอนาคตมี AI เข้ามาแล้วจำนวนของคนทำงานเนี่ยต้องถูกลดน้อยลง
แต่ว่ามันก็จะค่อยๆลดน้อยลงมันจะไม่ทีเดียวอะค่ะ
ค่อยๆลดลงไป
ใช่เขาก็จะต้องเบนสายไปทำอย่างอื่น แบบคนที่แบบเราเอา AI ไปเข้าแทน
ก็มันก็ไม่ได้วูบไปทีเดียวอะค่ะ แล้วก็ทำ AI เป็นก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
จัดการการเรียนการสอนให้เหมาะสมที่แบบเป็นอาชีพที่ AI มาแย่งงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยอดเลยครับผมขอบคุณครับครับ